แม่น้ำเพชรบุรีเป็นแม่น้ำที่มีต้นกำเนิดจากเทือกเขาตะนาวศรี ไหลผ่านอำเภอแก่งกระจาน อำเภอท่ายาง อำเภอบ้านลาด อำเภอเมือง และลงสู่อ่าวไทยที่อำเภอบ้านแหลม มีความยาว สองร้อยสิบ กิโลเมตร แม่น้ำเพชรบุรีเป็นแม่น้ำสายหลักที่มีความสำคัญของจังหวัดเพชรบุรีเป็นอย่างมาก แม่น้ำเพชรบุรีมีความสำคัญทั้งด้านการเกษตร อุปโภค บริโภค หล่อเลี้ยงระบบนิเวศ และยังเป็นแหล่งอาศัยของทรัพยากรสัตว์น้ำนานาชนิดอีกด้วย ปลาเวียนอาศัยอยู่ต้นแม่น้ำเพชรบุรี มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า ตอแทมบอริเดส อยู่ในวงปลาตะเพียน ลักษณะลำตัวมีสีฟ้าอมเขียว เกล็ดโต แต่ละเกล็ดมีจุดสีน้ำเงินเล็กๆ เรียงกันเป็นร่างแหทั่วทั้งตัว ครีบมีสีน้ำเงินเข้ม หัวมีขนาดค่อนข้างเล็ก และมีหนวดยาวสองคู่ ปลาเวียนชอบอาศัยอยู่บริเวณน้ำตก ลำธาร และแม่น้ำที่มีน้ำค่อนข้างใส กินพืช ผลไม้ เมล็ดพืช เช่น ดอกตะเคียน ลูกมะเดื่อน้ำ และหอยขนาดเล็กเป็นอาหาร ปลาเวียนเป็นปลาพื้นถิ่นของแม่น้ำเพชรบุรี และจัดเป็นปลาที่มีแนวโน้มใกล้สูญพันธุ์ ตามบัญชีรายชื่อสถานภาพปลา Thailand Red Data Fish ของสำนักนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปี สองพันห้า และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จังหวัดเพชรบุรีประกาศให้ปลาเวียนเป็นปลาประจำจังหวัดเพชรบุรี เพื่อให้คงความหลากหลายของทรัพยากรสัตว์น้ำที่สำคัญไม่ให้สูญพันธุ์จากแม่น้ำเพชรบุรี ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดเพชรบุรี ได้ดำเนินการฟื้นฟูเพื่ออนุรักษ์พันธุ์ปลาเวียน โดยการเริ่มรวบรวมพันธุ์จากธรรมชาติมาเป็นพ่อแม่พันธุ์ ฝึกให้กินอาหารและลักษณะบ่อเลี้ยงภายในศูนย์ เป็นการปรับสภาพจากปลาป่ามาอยู่ในระบบการเลี้ยงแบบกักขัง เพื่อให้สามารถปรับตัวให้อยู่รอดได้ จากนั้นทำการปรับอาหารเพื่อพ่อแม่พันธุ์ที่สมบูรณ์เพศ และศึกษาวิธีการเพาะพันธุ์และอนุบาล จนปัจจุบันสามารถเพาะพันธุ์ได้สำเร็จ และปล่อยลูกพันธุ์คืนสู่แหล่งน้ำธรรมชาติได้ ส่วนหนึ่ง ศึกษาที่จะพัฒนาการเพาะพันธุ์ปลาเวียนให้เป็นปลาเศรษฐกิจในอนาคต ในอดีตการรวบรวมพ่อแม่พันธุ์ปลาเวียนทำเป็นครั้งแรกในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โดยขึ้นไปรวบรวมพันธุ์ปลาบริเวณต้นแม่น้ำเพชรบุรี การเดินทางค่อนข้างยากลำบาก ประกอบกับเครื่องมือที่ใช้เป็นการใช้กระแสไฟฟ้าในการรวบรวม ทำให้พันธุ์ปลาที่ลำเลียงตายเป็นจำนวนมาก และปลาที่เหลือรอดก็ทยอยตายตามไปเรื่อยๆ จึงคาดคะเนว่ากระแสไฟฟ้าน่าจะมีผลต่อระบบสืบพันธุ์ การเพาะพันธุ์ในขณะนั้นจึงไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควร ปัจจุบันการรวบรวมพันธุ์ในธรรมชาติสะดวกขึ้น โดยสามารถเดินทางรถยนต์ถึงพื้นที่แหล่งรวบรวม อีกทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ศูนย์ได้รับงบประมาณจากงบพัฒนาจังหวัดเพชรบุรี ในการดำเนินการโครงการอนุรักษ์พันธุ์ปลาเวียน ซึ่งมีบ่อเลี้ยงชั่วคราวระบบโซลาร์เซลล์ ที่ใช้ในการรวบรวมพันธุ์ปลา บริเวณหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานที่สิบแม่เสลียง ซึ่งทำให้พันธุ์ปลาที่รวบรวมได้นั้นมีความแข็งแรงมากขึ้น และสามารถปรับเรื่องอาหารและระบบการเลี้ยงได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดเพชรบุรี นำปลาเวียนที่รวบรวมได้ นำมาเลี้ยงในบ่อซีเมนต์ระบบน้ำหมุนเวียนผ่านระบบกรอง ซึ่งเป็นการลดการใช้พลังงานไฟฟ้า เลี้ยงรวมอัตราพ่อแม่พันธุ์หนึ่งต่อหนึ่ง โดยพ่อแม่พันธุ์จะทำการติดเครื่องหมายประจำตัวด้วยการฝังไมโครชิปบริเวณใต้ผิวหนังข้างลำตัว เพื่อใช้ในการจัดการข้อมูลทั้งการปล่อยและข้อมูลการเพาะพันธุ์ และส่วนหนึ่งยังทำการทดลองเลี้ยงในกระชังเพื่อลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อโรค การศึกษาการเพาะพันธุ์และอนุบาลปลาเวียน ใช้วิธีการผสมเทียมโดยไม่ฉีดฮอร์โมนกระตุ้น ทำในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ ช่วงระหว่าง ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส หลังจากรีดไข่ผสมน้ำเชื้อแล้ว ทำการล้างไข่ นำไปโรยในตะแกรงฟักไข่ ใช้เวลาประมาณ สาม วันจึงจะฟักออกเป็นตัว นำไปอนุบาลต่อในบ่อซีเมนต์ด้วยระบบน้ำไหลผ่าน เริ่มให้อาหารเมื่ออายุ หกถึงเจ็ด วัน และเสริมด้วยไรแดง การปล่อยลูกพันธุ์ปลาเวียนกลับคืนสู่ธรรมชาติ และกำหนดเขตอนุรักษ์พันธุ์ปลาเวียน เป็นการเพิ่มจำนวนปลาเวียนคืนสู่ความสมดุล เพื่อให้ระบบนิเวศกลับคืนสู่สภาวะปกติ จากเดิมอดีตปลาเวียนเป็นปลาที่พบมากบริเวณต้นน้ำเพชรบุรี แต่ปัจจุบันลดจำนวนลงเป็นอย่างมากเข้าสู่สถานะใกล้สูญพันธุ์ ดังนั้นการกำหนดเขตอนุรักษ์พันธุ์ปลาเวียน จึงเป็นการรักษาพันธุ์ปลาเวียนให้คงอยู่คู่กับแม่น้ำเพชรบุรีต่อไป ในระหว่างปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดเพชรบุรี ปล่อยลูกพันธุ์ปลาเวียน บริเวณแม่น้ำเพชรบุรีตอนบนกว่า สองหมื่นห้าพัน ตัว มีการกำหนดเป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์ปลาเวียน บริเวณแม่น้ำเพชรบุรีตอนบน จนปัจจุบันสามารถพบปลาเวียนและปลาพื้นถิ่นจำนวนมากและหลายชนิดในบริเวณพื้นที่เขตอนุรักษ์ การพัฒนาปลาเวียนให้เป็นปลาเศรษฐกิจ เป็นการเพิ่มศักยภาพการผลิตลูกพันธุ์ปลาเวียน ศึกษาข้อมูลรูปแบบการเลี้ยง หาช่องทางการตลาด เป็นปลาสวยงาม หรือปลาเนื้อ คงสายพันธุ์ท้องถิ่นของแม่น้ำเพชรบุรี สืบไปชั่วลูกชั่วหลาน ปัญหาและอุปสรรคในการเพาะเลี้ยงปลาเวียน ยังคงมีอยู่หลายประการ โดยเฉพาะปัจจัยของอุณหภูมิที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อการตกไข่ของปลาเวียน ซึ่งปัจจุบันฤดูหนาวค่อนข้างสั้น และการเจริญเติบโตที่ค่อนข้างช้า อีกทั้งปลาเวียนค่อนข้างอ่อนไหวต่อโรคบางชนิด ดังนั้นเพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพการผลิตและแนวทางการเลี้ยงให้กับเกษตรกรที่สนใจในอนาคต จึงต้องมีการศึกษาปัญหาเหล่านี้ต่อไป